สนใจอะคะ
ก็สนใจมาเก็บลำไย
ไม่มีงาน
มันไม่มีงานนะคะแถวโคราชเพราะว่าอายุมันก็เยอะแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุเยอะแล้วก็ มันมีแต่โรงงานรับ
ค่ะ
แต่ 15 16 17อะไรเงี้ยแต่ว่างานลำไยเงี้ยมันเป็นงานอิสระ
ค่ะ
ค่ะมันเป็นงานเหมา
ค่ะ
เราทำมากเราก็ได้มากเราทำ แบบน้อยก็ได้น้อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จับกลุ่มกัน
จับกลุ่มกันชาวโคราชก็มาอยู่ในจังหวัดเดียวมากันรวมกันส่วนใหญ่ก็อายุเยอะๆกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
แต่มีวัยรุ่นก็ ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ส่วนมากจะมีอายุประมาณ50 40ขึ้นไปน่ะจะเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะยากไหมคะเก็บลำไย
เก็บลำไยอ่ะไม่ยากค่ะ ก็ไม่ยากค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาคัดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ จะอาจจะ ยังไงอะติดขัดนิดหน่อย
เราไม่เคย
ค่ะ
คือยังไม่เคยอะค่ะคือเรามาฝึกเหมือนเด็กอนุบาลที่มันต้องมาฝึกงานอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะต้องคัดไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องคัด
ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราคัดไซส์ใหญ่ปนไซส์เล็กไปพอไปถึงโรงงานเขาไป โคราชเขาจะเรียกโจ๊กเนาะ <laughs> เขาจะไปล้วงดูอะล้วงดูอันนี้มัน
ไม่
ปนกันมานะ
ค่ะ
ปนกันมานะ เขาก็จะตีกลับ
อืมตีกลับมันไม่ค่อยได้เนาะ
แล้วเราก็จะไม่ได้ตังค์
ค่ะอันนี้ที่ยากที่สุดของเราอยู่ขั้นตอนไหนคะ
ค่ะ
ตรงไหนยากที่สุดคะของงานนี้
ตรงไหนยากที่สุด สำหรับคนที่มาหัดใหม่นะคะ ยากที่สุดก็คือ
นี่หนู
คัดไซส์ค่ะ ยากที่สุดคือคัดไซส์ ถ้ามันคัดไปแบบคัดไปนานๆนะดูแล้วมันก็ ลูกมันจะเท่ากันหมดเลยอ่ะ
ถ้าเราดูเหมือนเท่ากันหมดใช่ไหมคะแต่จริงๆมันไม่เท่า
ใช่ค่ะ ใช่ที่จริงมันไม่เท่า
ค่ะ
ที่จริงมันไม่เท่า
ค่ะ
เนี่ยบางทีเรามองเนี่ยมันเท่ากันนะเนี่ย
ค่ะ
มันเท่ากัน
ค่ะ
ค่ะแต่ที่จริงมันไม่เท่ากันเลยเนี่ยค่ะมันไม่เท่า
ค่ะ อืม
เราก็ต้องดึงเราก็ต้องเอาออกอะไรประมาณนี้เอาออกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมดึงออกมาอันนี้คือ
ใช่ ค่ะ
ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคุณครูสอนก็คือเสื้อสีส้มนี่ก็นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องสอนกันไปก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะรายได้ดีไหมคะ
รายได้นะคะถ้าเราทำมากนะคะถ้าเราทำแบบไวอ่ะ
ถ้ายกอย่างนี้มันก็ไม่ร่วง
ถ้าเราอยู่ตัวแล้วเราทำไวอ่ะเราจะได้อะวันหนึ่งน่ะ50ตะกร้า70ตะกร้านะถ้าฝีมืออาชีพจริงๆนะแต่ว่าถ้าวันนี้คือเรามาหัด ทำ
ค่ะ
ก็จะตกประมาณนึง10ตะกร้าหรือ8ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแล้วก็คือถือว่าโอเคนะ
ค่ะพอได้เนาะ
พอได้ค่ะพอได้พอได้อยู่ มันก็เหมือนเด็กอนุบาลเนาะอย่างที่พี่พูดไปเนาะ
ค่ะ
ต้องมาหัดมาฝึกมาทำอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
จ้ะ